กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางนาที รัชกิจประการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นความโชคดีนะคะดิฉันอยากจะให้กำลังใจกับการนำส่งรายงานของไทย PBS ที่ นำเสนอสภาผู้แทนราษฎรนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้กำลังใจและก็อยากให้มีต่อเนื่องในทุกๆปีนะคะดิฉันเองเป็นคนที่ ชอบดูรายการอาหารพื้นบ้านนะคะแล้วมีละครเรื่องปลายจวัก ซึ่งเป็นหนังที่ดีมากค่ะเป็นหนังที่สะท้อนในเรื่องของภูมิปัญญา ไทยรวมถึงแสดงให้เห็นคุณค่าวัฒนธรรมของอาหารไทยและวิถีชีวิตในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้อย่างละเอียดและก็ละเมียดละไมมากเลยนะคะดิฉันก็อยากจะชื่นชมนะคะแล้วก็อยากให้ไทย PBS เนี่ยนำเสนอหนังในแนวนี้ในทุกๆปีนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ให้เห็นให้คนรุ่นพวกเราเนี่ยค่ะได้เห็นได้ตระหนักถึงอาหารไทยที่วันนี้เราเองไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกนะคะรวมถึงอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ในเรื่องของแฟนเพจและก็เรื่อง Facebook ในเรื่องของการสะท้อนปฏิบัติการสื่อทางภูมิภาคทั้ง3ภาคนะคะไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะในเรื่องของภาคใต้นะคะที่ท่านให้หัวเรื่องบอกว่าแหล่ตาย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นนะคะ สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของภาคใต้รวมถึง กระแสถิ่นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้หันกลับมาดูพื้นถิ่นของตัวเองในเรื่องของ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมรวมทั้งผู้คนวัฒนธรรมและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นในบ้านดิฉันเองนะคะวันนี้เนี่ย มีมากมายในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะที่โดดเด่นแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดค่ะ14จังหวัดภาคใต้ที่ได้สะท้อนให้เห็นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะสะท้อนให้เราเองที่อยู่ในภาคไหนก็แล้วแต่นะคะได้ชื่นชมความเป็นบ้านของตัวเองก็อยากจะชื่นชมแล้วก็ขอให้มีรายการ หนัง ที่แสดงสะท้อนให้เห็นทุกปีค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญครับเชิญชี้แจง